เป็นอะไรไหม
ไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้ว เฮ้ย อะไรวะ
เฮียเฮียเฮ้ยเร็วผู้ชาติ แซม ใจเย็นเว้ย ร้องแบบนี้ เลือดแบบนี้
โอ้
ชัดเลย
ชัดเลย
ค้างคาวผี
เฮ้ย
ไอ้กาย ไอ้กายกูเองไหนบอกว่ามึงรักกูมากไง พอเลิกเล่นได้แล้ว เฮ้ย แต่ผีมันหายไปไหนวะ
หัวหน้า เฮ้ยไปหัวหน้า
หัวหน้า
ไปไป
หัวหน้า
ดาโก นายรู้หรือเปล่าว่า เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันแค่ตวาดไล่พวกมัน แล้วพวกมันก็หนีไปหมด
โอเคฉันว่า เรารีบพาทุกคนออกมาจากที่นี่ดีกว่า
โอเค
ไปครับ ค่อยๆ ตาโก้
ฉันว่าป่ามันเปลี่ยน
ที่มีวันนี้ก็เพราะเมื่อวานกรรมใดทำไว้ย่อมได้รับตาม
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ